สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาระบายสีปูนพลาสเตอร์กันนะ
หนูเล ย มันยังหนูเล
เหมือนหนูเลย
ย ได้อะ
ข้างในเขาก็จะมีสีและพู่กันให้นะเพื่อนๆ
โดนมามาบ้านดีก็ตัง
อ่าเอาโต้แกะช่วยแม่เลย แกะได้ไหม
แต่น่าอยู
แกะได้
่
โอ้เอาโต้เก่งมากเลยแม่แกะยังไม่ได้เลย
แต่ล่ะ
โอ้โต้แกะได้ทำไมแม่แกะไม่ได้อะ อ้าวนี่ไง
นี่ดีได้ออกมาแล้ว
ของออโต้ออกมาแล้ว
เนี่ยนี่ด้วย
ของแม่ยังไม่ออกเลย อ่าดูสินี่ของแม่เป็นรูปเสือไหนของออโต้เป็นรูปอะไร
ลูกจิโต
อ้าวออโต้เป็นรูปสิงโตแม่เป็นรูปสิงในกล่องเขาจะไม่มีอ่าจานสีให้นะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะหาจานสีมาเองเห็นไหมนี่อันใหญ่จะได้ไม่หก
เย่
เย้นี่นี่มีหลายอันเลย
ได้ยังไงนี่
นี่เพื่อนๆสีก็จะมีประมาณนี้นะมันก็จะมาอ่าสีคล้ายๆกันแม่จะมีสีเขียวสีเหลือง สีน้ำเงิน สีชมพูสีส้มแล้วก็สีฟ้าอ่ะเรามาเทสีใส่กระปุกกันดีกว่าเย
เย้
้
ต่อไปเราจะเทน้ำนะครับ
อ่าตอนนี้นะคะเพื่อนๆแม่ก็เทสี นี่ครบแล้วมีหลายสีเลยมี ต่อไปเราจะเทน้ำเพื่อเอาไว้ล้างพู่กันนะ อ่าเทน้ำนี่แค่นี้ก็พอ เราเอาไว้ล้างพู่กันเวลาเราระบายสีเสร็จ พู่กันมันจะเปื้อนเราต้องเอาไว้ล้างจะได้ไม่ไปผสมสีกับสีอื่นนะเพื่อนๆนะ อ่ะเอาโต้ไปเลือกเลยเอาโต้จะเอารูปอะไรดี
อยากรู้
รูปไม่ใช่สีเอารูปอะไรดีครับ
แต่ เราเว้ย
อ๋อเอาโต้เอาสิงโต อ่ะงั้นแม่เอาเสือก็ได้ดีแม่เอาเสือนะ
เรา ตู เราสีโต
โอ้ยอันนี้เสือเรามาระบายสีกันดีกว่า
เดียวสี
อ่านะเอาตัวสีนั้นเหรอได้เลยระบายเลยครับ
อะไรหรอ
อืม หกไม่เป็นไรอันนี้ไม่เป็นไรอันนี้วาง นี่เอาจุ่มน้ำไว้ดีกว่าอืมอ่า ไหนเตอร์จิ้มจิ้ม ดูกันมานะ เสือสีอะไรดีเพื่อนๆเสือเสือสีอะไรอ่ะเอาสีส้มกันไหมเสือเป็นสีส้ม
นี่สีโตตอนนี้โต
อ๋อระบายด้วยกันค่ะ เรามาดูกันว่าแม่กับออโต้ใครจะระบายสีสวยกว่ากัน
จะต้องจะไปแล้วนะ
อืมเรามาดูกันใครจะระบายสีสวยกว่ากัน
จะไปไหนนี่ไอ้สีโตตอนนี้จ้า
สีส้มกันดีกว่า
ต้องมีเยอะเลย
ยอดเลย
มาปาจีมันด้วย แต่ก็ได้เสร็จแล้วนะ
อืมใกล้จะเสร็จแล้วเหรอทำไมเสร็จเร็วจังอะทำไมออโต้เสร็จเร็วจัง
จุ่มน้ำ
น้ำมาล้างถ้าจะเอาสีอื่นก็จุ่มน้ำล้าง เพื่อนๆเคยไประบายกันไหมที่งานวัด งานวัดเขาจะมีขายเป็นตัวแล้วก็จะมีสีให้
เนาะ สีอันไหนดีเนาะ
สีอะไรก็ได้ครับตามใจออโต้เลยออโต้ชอบสีอะไรออโต้ระบาย
มามาไปกันนะว้าว
ระบายข้างล่างด้วย
งั้นนะสีน้ำเงินนะสีน้ำเงินอยู่ตรงนี้
นี่เพื่อนๆดูของออโต้ของออโต้มีหางด้วยดูสิ
เอ๊ะ
หางหางช้าง
ดู
<laughs> เออระบายหัวเขียวเลยเห็นไหมคนหัวเขียว
เจ๊ เจ๊
ดูสิ
เจ๊
อ่าระบายต่อระบายต่อระบาย
จุ่มน้ำจ้ะแล้วสีอะไร ต้องจุ่มน้ำ
ใช่ออโต้บอกว่าถ้าจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรให้เราจุ่มน้ำก่อนใช่ไหมครับ ถ้าไม่จุ่มน้ำสีอื่นจะเปื้อนใช่ไหมครับอืมเพราะฉะนั้นเราต้องจุ่มน้ำก่อนแล้วเราค่อยเปลี่ยนสีอันอื่นนะคะเพื่อนๆเห็นไหมเสือแม่น่ารักไหมเนี่ยเห็นไหมเสือยิ้มด้วย
ใช่
เสือแม่ยิ้มด้วยช้างออโต้ก็น่ารัก หัวเขียวเลยคน
เฮ้ย
เตอร์เตอร์ระบายคนหัวเขียวอ่าเสือแม่เริ่มเป็นลายแล้วนะเพื่อนๆนะ อ่าเพื่อนๆเห็นไหมข้างหลังอ่ะข้างหลังแม่เป็นลายเสือแล้วนะสวยไหมครับ
สวย
สวยของแม่สวยของออโต้สวยไหมครับ
สวย
โอ้ออโต้ก็สวย
สวยแจ่มเลยดาก็แจ่ม
โอ้ยกระเด็นเลย ทำเบาๆนะเพื่อนๆทำเบาๆนะอย่าทำแรงเหมือนออโต้นะเปื้อนหมดแล้ว
ใจตาม
ออโต้อะไรทำ
ขา
เปื้อนหมดเลยแม่เปื้อนหมดแล้วเนี่ย ออโต้ทำแม่เปื้อนเพื่อนๆดูมือแม่เปื้อนหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม
จุ่ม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 
พอเราเล่นแล้วเราต้องไปล้างมือให้สะอาดนะเพื่อนๆนะเพราะว่ามันเป็นสารเคมีนะ
อยู่อยู่
แล้วน้องๆห้ามเอาสีเข้าปากนะ สีมันกินไม่ได้ห้ามเอาสีเข้าปาก เอ้ามาเป่าผมได้ไง
ดู ตังจานอยู่ได้ยินตังหรือเปล่า
อ้าวเหนื่อยจัง
ตังไม่มีจิตตาจิตจีเลยมาจังว่าโบโบโบ จังว่าโบโบโบ
โอ้บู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 เลยอ่ะ
อืม
อ่ะตอนนี้นะเพื่อนๆเราก็ได้ระบายสีกันเสร็จจะหมดทุกคนแล้วเนาะ
เอ๊
เพื่อนๆดูสิเห็นไหมป๊าป๊าระบายกบเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่ก็ระบายเสือเสร็จแล้ว
อืมอืม
อ่าหมาสีชมพูออโต้เสร็จหรือยัง
ตัง
ยังไม่เสร็จเลยโอ้ใกล้จะเสร็จแล้ว
แต่ก็ได้แล้วตัง
เพื่อนๆดูสิ อืมเราเลอะเทอะมากเลยวันนี้
อื
<laughs> ดูมือแม่สิมือแม่เต็มเลยสีเดี๋ยวเราจะไปล้างกันแล้วนะเราพอแค่นี้นะ วันนี้ออโต้และออนิวต้องขอลาไปก่อนอ่าเจอกันใหม่คลิปหน้าเรามาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรกันเนาะ
โอเคบ๊ายบาย
อันนี้ bye bye เพื่อนๆหน่อยอ้าวโห bye bye จุ๊บเลยออโต้ bye bye เพื่อนหน่อยเลย
บ๊ายบาย
bye bye โอ
มือมือ้ตัวเร็วแล้ว
<laughs> มือออโต้เละหมดแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ออโต้ด้วยนะครับ
พอน้ำพอน้ำมามา
<laughs>
อาเจ้าจะตัวเดียว จ้าจ้า